ตอนนี้ฉันก็ได้เลื่อนขั้นแล้ว ตอนนี้ฉันได้กลายเป็นสไนเปอร์อย่างเต็มตัวแล้ว พวกแก พวกรัสเซีย แกตายแน่ ตอนนี้เป็น EP ที่ 3 เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเพื่อน เฮ้ย มึงทำอะไรเพื่อนกู จับกำบังเหมือนเดิม เฮ้ย สัตว์เจ็บ เดี๋ยวฉันลืมไป ทีมเรามีหมออยู่ เขาเคยรักษาฉันตอน EP ที่ 1 ฉันมาแล้ว มีอะไรเหรอ จะมีอะไรล่ะครับหมอ เรียกหมอมาทั้งที ก็ให้สักยาหน่อยนะครับ นี่ เกราะทำไมมึงมันหนาจังวะ แข็งแกร่งแบบนี้ หมอ โอ้โห หมอสิ กู เฮ้ย มาไมมันยังไม่ตายวะ กูเห็นหมอด้านหลังมันว่ะ ไอ้สัส มันไม่ขี้โกงนี่หว่า เว้ย หืม บ้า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  โอ้ย โอเค ตอนนี้แหละ ฉันจะตามหาคนก่อน แต่ทำไมฉันรู้สึกว่าทำไมเพื่อนฉันมันหายไป แล้วรู้สึกอะไรแปลกๆวะ ไม่รู้แหละ ฉันต้องฆ่าพวกฝั่งนั้นก่อน เฮ้ย มึงนึกว่ามึงจะยิงพวกกูโดนเหรอ โอ้ยเนาะ พวกมึงก็ไม่มีที่ป้องกันอะไรเลย จริง เฮ้ย ไอ้ชิบหาย ไม่ เฮ้ย ขอบคุณมากนะครับหมอ ไม่เป็นไรน่าฉันบอกแล้วว่าฉันเก่ง ฉันไม่ใช่แล้วปืน sniper อะไรเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเดินไปแบบเงียบๆโอเค ไปละเพื่อนบ๊ายบายนะหมอบ๊ายบาย ไอ้ สัส มา ตายแน่
เอาจ้ะ เอ้
แค่นี้แหละแกตายแน่ ฉันไม่ใช้แล้ว sniper ฉันจะย่องไปแบบเบาๆต้องเหยียบศพมันค่อยไม่ได้ยินเสียงตอนโหลด โอเคไปต่อ โอเคเดินไปต่อเรื่อยๆฉันจะต้องฆ่ามันด้านหลัง
เน็ตมันช้าหรอก
โอเคไปเรื่อยๆแล้ว อุ้ยสัตว์เอ้ยฉันจะต้องฆ่าพวกมันให้ได้แล้วเนี่ย ทำไมมันยากจังวะ มันกำลังทำอะไรของมันวะนั่น ไม่นะไอ้ปืด ไอ้ซน เฮ้ยเอาเลยนะไอ้ปืดไอ้ซน ฉันได้ยิน อย่าบอกนะว่า กูตายเลยอ่ะ ไอ้ปืดไอ้ซนมันเป็นอะไร มันตาย หมา มันตาย โอ้ ไม่เพื่อน โธ่ ทำไมนายต้องจาก ไปด้วย เฮ้ย เดี๋ยวกองศูนย์บัญชาการเราค่อยเอาของมันกลับไป แค่นี้นะเพื่อน โอเคเพื่อน เพื่อน ทำไมนายจากเราไปเร็วจังเลย ทำไมนายจากไปเร็วจัง ใช่ใช่ใช่จากไปเร็วมากๆเลย 2 3เผาได้ เฮ้ยทำไมนายต้องจากพวกเราไปด้วยเพื่อน เริ่มที่การเผาศพได้ ทำไมมันอึดจังวะไม้นี่
เอาน้ำขึ้นโต๊ะแม่
กูสาย โอ้ย
โต๊ะละแปดตุกเด้อ ไป เร็ว
โอเค เมื่อกี้คือโต๊ะละหกโต๊ะ โอ้ยเนาะ โอเค เราได้เผาศพแล้วนะเพื่อน นายจงจากไปอย่างสงบนะเพื่อน โอเค ในหนังภาคนี้ ภาคที่ 2 EP ที่ 3 นั้นก็ต่อจากภาคที่ 1 EP ที่ 2 นั่นแหละ ก็ได้จบลงไป